เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับ ท่านที่ติดตามช่องนี้เป็นประจำ คงจะเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้ง กับคำเตือนที่ผมมักจะกล่าวอยู่บ่อยๆว่า อย่ามองใครในแง่ดี อย่ามองทุกสิ่งในแง่ดี เพราะว่าผมเห็นว่ามีการโฆษณาชวนเชื่อ หลอกลวงให้ท่านมองคนในแง่ดี มองทุกสิ่งในแง่ดี และจะเกิดสิ่งดีแก่ตัว ซึ่งคำพวกนี้เป็นคำโกหกที่ค่อนข้างจะลึกซึ้ง คนทั่วไปที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์เนี่ยก็มักจะหลงเชื่อ คิดว่าเป็นความจริง และคนที่กล่าวเนี่ยบางรายก็อยู่ในคราบของพระภิกษุ บางรายก็ตั้งตนเป็นกูรู ผู้คนก็หลงไหลได้ปลื้มกันไป เพราะไร้สติปัญญา ผมจึงอยากจะเรียนให้แน่ใจว่า ต้องมองทุกสิ่งและทุกคนตามความเป็นจริง อย่ามองมันในแง่ดี มิฉะนั้นท่านจะป่นปี้วอดวาย ผมจะเล่ากรณีศึกษาเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็คือกรณี The Icon ไอ้ The Icon เนี่ย เมื่อ2 เดือนก่อน ผมก็เข้าไปรับการอบรม เพราะว่าเห็นโฆษณาของมัน ว่าจะสอนแอปพลิเคชัน ในเรื่องเกี่ยวกับ ChatGPT การทำการ์ตูน แล้วก็การทำ online marketing ผมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนในด้านการบริหาร ผมก็อยากจะไปดูเนื้อความ อยากจะไปดูว่าเขาใช้วิธีการสอนอย่างไร ข้อมูลเป็นอย่างไร เพื่ออัปเดตตนเองให้ทันสมัย ก็เห็นโฆษณาใน Facebook คิดราคา 299 บาท เป็นจำเวลา 1 วัน ผมก็จะติดต่อไป เขาก็บอกว่าให้โอนเงินมาเท่านั้นเท่านี้ ผมก็ยืนยันว่าวันนั้นผมจะไปนะ เป็นวันเสาร์ แล้วก็โอนเงินแม้เขา 299 บาท โดยให้ลูกสาวโอนให้ เพราะว่าผมไม่มี e-banking ผมไม่ทำ ไม่เชื่อถืออะไรพวกนี้ พอโอนมาให้แล้วก็ confirm เข้าไปว่าจะไปแน่ เขาก็บอกว่าให้มาที่จุดนี้ เขาก็ส่งแผนที่ GPS มาให้ พอวันวอเวลานอนเนี่ย ผมก็ออกจากบ้านแต่เช้า เพราะผมไม่คุ้นเคยแถบนั้น มันเป็นถนนรามอินทรา อยู่เลยมหาลัยเกริก ไปทางสรพ.ก็ไม่ไกลนัก เข้าไปถึงก็เห็นลานจอดรถ ก็ไปจอดรถอยู่ที่นั่น เพราะว่าไปเวลาเช้ามาก 6:30 ผมก็ไปถึงจุดจอดรถแล้ว ผมก็ไม่เห็นมีอาคารอะไรเลยสักแห่ง เป็นที่จอดรถโล่งๆ แต่ว่า ตอนนั้นมันเช้าเกินไปที่จะไปโทรไปถามเขาตอนนั้นมันก็จะเสียมารยาท ก็รอสักพัก ผมก็เตรียมอาหารไปนั่งกินในรถ ผมไม่เดือดร้อนอะไร ระหว่างที่อยู่ในรถก็ทำนู่นทำนี่ไปตามเรื่องตามราว พอประมาณสัก 7:30 ก็สมเหตุสมผลได้เวลาผมก็โทรศัพท์ไปถาม คนที่ติดต่อว่าผมมาถึงแล้วนะ ไม่เห็นมีอาคารสักแห่งหนึ่ง เขาก็บอกว่าที่มุมของลานจอดรถเนี่ยมันจะมีประตูอยู่ ก็ให้เอา QR code ที่เขาให้มาเนี่ยไปสแกน แล้วก็จะเข้าไปข้างในได้ ผมก็รออยู่สักพักหนึ่งยังไม่เข้าไป ต้องดูลู่ทางก่อน ก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆ จากนั้นพอเขาเข้าไปตรงจุดนั้นอ่ะ เขาก็หายเข้าไปหมด ผมก็เดินตามไปบ้าง ก็ปรากฏว่าไอ้ตัวคอมพาวด์ของมันเนี่ย มันอยู่หลังรั้วนี้ติดกับลานจอดรถ เป็นคอมพาวด์ใหญ่มาก เข้าไปก็ผิดสังเกต เอ๊ะ มันทำธุรกิจการค้าทำไมไม่มีโชว์รูม ไม่ต้องการติดต่อลูกค้ายังอย่างไร ผมมาในฐานะก็เป็นลูกค้าเพราะผมไม่จ่ายสตังค่าเรียนหนังสือกับมันเนี่ย แทนที่จะให้ผมไปจอดในบริเวณคอมพาวด์ของมัน กลับมาให้จอดในลานจอดรถซึ่งต้องเสียค่าจอด วันละ 60 บาท ก็ผิดสังเกตแล้ว แล้วสังเกตดูคนที่มาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันก็เป็นพวกชาวบงชาวบ้านธรรมดา ไม่ได้มีลักษณะพิเศษเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ ตัวบริเวณพื้นที่ใหญ่โตมากกะด้วยสายตาก็ประมาณ 50 ไร่ และมีตึกจำนวนมากมาย ตึกใหญ่โตด้วยครับ แล้วก็มีรูปอีแร้งติดอยู่ที่หน้าตึกทุกหลังเลย ผมก็สอบถามว่าจุดที่ผมจะไปตึกไหนล่ะ เขาก็บอกว่าตึกที่มีอีแร้ง มันก็มีอีแร้งทุกตึกนั่นแหละ ในที่สุดก็คลำไปได้ก็จะเจอ เขาก็บอกว่าเขาจะเริ่มการสอนเวลา 10 นาฬิกา ก่อนหน้านั้นตึกยังไม่เปิด ผมก็ไม่รู้ที่ไปก็เตะอยู่แถวนั้น สักพักหนึ่งก็มีคนมามากขึ้นมากขึ้น เขาก็เปิดอาคาร พอเปิดก็เข้าไป ผมก็ เข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง จุประมาณ 20-25 คนไม่เกินนี้ เต็มห้องพอดีเลย ก็บอกว่าเนี่ยนั่งเรียนที่นี่นะ จากนั้นก็ ประมาณ 10 นาฬิกากว่าๆก็มีครูมาสอน นี่แหละครับคือผลงานที่ผมเรียน ผมขออนุญาตนำส่วนหนึ่งมาให้ท่านดู ดังไอ้คลิป GIF แบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนใน Facebook แห่งครับ หากสนใจในการวิเคราะห์เชิงลึกกรุณารับฟังได้ทางช่องยูทูบชื่อเดียวกันนี้ครับ
นอกจากเรียนการใช้ ChatGPT หลักการของ Gemini แล้วก็ Google LK แล้วก็ยังสอนวิธีการทำการ์ตูน แล้วก็การทำแอนิเมชันโดยเอารูปภาพของตัวเองเข้าไปแล้วก็ใส่เสียงเข้าไป ใช้เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเที่ยงกว่าๆก็สอน ChatGPT จากนั้นก็เขาก็เอาอาหารกล่องมาแจก อาหารกล่องก็ประมาณ 40-50 บาท ระหว่างนั้นน่ะก็มีครูพี่เลี้ยงมานั่งคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปตามเรื่องตามราว ผมทราบดีครับว่า ยังไงก็ตามเนี่ยที่เนี่ยมันต้องการจะเอาคนที่มาอบรมเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการขายแน่นอน เพราะว่า เคยเห็นแบบนี้มาตั้งแต่ยุคแชร์ชม้อยแล้ว แต่ก็ที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลย ผมแน่ใจว่ามันกินผมไม่ลงหรอก ผมก็เอาไปเข้าไปเพื่อรับส่วนที่ผมต้องการ พอประมาณไม่ถึงบ่ายโมงเขาก็สอนต่อ ในเรื่องการทำการ์ตูนและทำแอนิเมชันอย่างที่บอกแล้ว ถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา ในระหว่างที่เรียนนี่ไม่มีการพักไปเข้าห้องน้ำนะ ใครอยากไปก็เดินไปนะ เขาแน่นมากจริงๆ พอถึงประมาณ 15 นาฬิกาเนี่ย เนื้อหาวิชาต่างๆเนี่ยเขาหมดละ ก็จะมีคนที่อ้างว่าประสบความสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้มาพูดเพื่อโน้มน้าวละ พอถึงจุดนี้ผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการแล้ว ผมอยู่ไปก็เสียเวลา ผมก็บอกเขาว่าขออนุญาตออกมาก่อน เขาก็ไม่ทำอะไรหรอกครับ พอเดินออกมาจากห้องก็พี่เลี้ยงเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาเลย ชาร์จทันทีเลยอาจะไปไหนคะ อย่างนู้นอย่างนี้นะ ผมก็บอกว่าผมอยากจะมาเรียนต่อนะในวิชาอื่นๆเนี่ย แต่ตอนนี้ผมกลับแล้วเพราะว่า เวลาต่อไปเนี่ยผมไม่ต้องการจะ ได้ฟังหรอก ผมก็บอกเขาไปตรงๆ เขาก็คงไม่เซ้าซี้อะไรมากมาย เพราะว่าดูแล้วว่าดึงผมไม่อยู่หรอกครับ เขาก็เอาของตัวอย่างมาให้มากมายทีเดียว ไม่ต้องเสียสตังค์อะไร ผมยังเก็บไว้ส่วนหนึ่ง ตอนนี้กินไม่หมด อันนี้เป็นกาแฟ กาแฟยี่ห้อรูม รสชาติไม่ได้เรื่องเดียวแล้ว ก็ได้ของฟรีก็กินไปนะฮะ อันนี้ผมกินไปซองละ เขาเป็นห่อใหญ่ข้างในมีเป็น10ๆเลย แล้วก็ <coughs> เขาก็ให้วิตามินมา ไอ้วิตามินเนี่ยมันเขียนราคาไว้ที่ข้างขวดว่า ราคา 590 บาท <coughs> ไอ้นี่ผมไม่กิน ผมโยนทิ้งไปขวดนึงละ ตั้งแต่มีเรื่องมีราว เพราะผมไม่รู้มันเอาอะไรมาปั๊มให้ผมกินไม่รู้ ผมไม่เชื่อถือหรอก แต่เหลืออีกขวดนึงผมเก็บไว้ดูเล่น เอาไว้อวดชาวบ้านว่าเนี่ย มันให้ผมผมไม่กินหรอกไอ้ยาบ้าบอคอแตกเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่กินอาหารเสริม ผมไม่เชื่อถืออะไรทั้งนั้น แต่เก็บไว้เพื่อเอามาให้ท่านดูว่าเขาก็ให้ผมมาอย่างนี้เพื่อเป็นการอ่อยเหยื่อ บอกว่าถ้าผมทาน ชอบใจก็จะไปเป็นสมาชิกเขาสิจะได้ซื้อของถูกๆก็รับฟังไปตกลงว่าผมออกมาจากที่นั่นน่ะ 15 นาฬิกากว่าๆผมก็เพ่นกลับบ้านกลับมาถึงก็เอาของต่างๆให้คุณผู้หญิงเขาดูแล้วก็บอกว่าไอ้ที่คิดไว้ไม่ผิดเลยมัน แค่หลอกให้เราไปเป็นเครื่องมือเพียงแต่ว่ามันต้องให้เรามีวิชาเพื่อที่จะได้ไปทำงานให้มันก็คือวิชาในการยิงแอดต่างๆเหล่านี้แล้วเขาก็ให้ password เพื่อจะเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ที่เขาใส่ไว้ใน cloud ให้เราไปศึกษาต่อผมก็มาเปิดดู 2-3 ครั้งก็เรียกว่าได้ประโยชน์ทีเดียวครับเรื่องการทำบทเรียนออนไลน์ก็ดีแม้แต่เนื้อหาที่เขานำมาเสนอและก็เป็นสิ่งที่ผมไม่มีความรู้อะไรก็ได้ความรู้มากขึ้น ตกลงว่าวันนั้นน่ะผมเสียเงินไป299 บาทค่าลงทะเบียนแล้วก็เสียค่าที่จอดรถอีก60 บาท เสียเวลาอีก1วัน ซึ่ง3อย่างเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมพร้อมจะเสียผมไม่เสียดายอะไรหรอกครับและความรู้ที่ได้เนี่ยก็เรียกว่าคุ้มค่าเพราะผมได้สิ่งที่ต้องการ แต่สิ่งที่มันต้องการจากผมก็ให้ผมไปเป็นทาสรับใช้มันไม่ได้ ผมแน่ใจตัวเองเพราะว่าผมมองทุกสิ่งตามความเป็นจริง ผมไม่ทราบว่าเพื่อนในห้องเรียนซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนน่ะ20 กว่าคนเนี่ยมีใครเป็นเหยื่อมันบ้างน่ะเพราะผมออกมาก่อนไม่มีใครออกมาเลยมีผมคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาตอนบ่าย 3 โมงก็ไม่ทราบข่าวคราวก็หวังว่าคงจะไม่ตกเป็นเหยื่อมันก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นกรณีศึกษาที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านเห็นว่าสิ่งที่ผมนำเรียนท่านนั้นถูกต้อง ท่านอย่างโง่ไปดูใครในแง่ดีมองใครดีไปหมดบ้าเปล่า ท่านต้องมองเขาตามความเป็นจริง พระพุทธองค์สอนเรื่อง วิปัสสนากรรมฐาน ความหมายก็คือว่ากรรมคือการกระทำใช่ไหมครับฐานคือที่ตั้ง ที่ตั้งของการกระทำนั้นต้องขึ้นอยู่กับวิปัสสนาวิคือพิเศษ ปัสสนาคือการมองเห็นการมองเห็นอย่างพิเศษนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ทำไมมองอย่างพิเศษเพราะเรามองตามความเป็นจริง พวกคนชาวบ้านทั้งหลายที่ไม่มีความรู้อะไรเนี่ยมันมองตามการปรุงแต่ง เช่นว่า มองสิ่งต่างๆเนี่ยผิดแผกไปหมด มันมองว่านี่คือกรรไกร นี่คือกรรไกร คนทั่วไปก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ มันอาจจะเป็นอาวุธก็ได้ มันอาจจะเป็นโลหะใช้ทับกระดาษก็ได้ แต่ตัวจริงของมันคือ มหาภูตรูปสี่ ดินน้ำลมไฟ เท่านั้นเอง มันมารวมตัวกันอย่างเหมาะเหม็งกลายเป็นรูปร่างอย่างนี้ ถ้าหากเป็นฝรั่ง เราไปบอกฝรั่งเรื่องกรรไกรมันไม่รู้จัก แต่ถ้าพูดถึง scissor มันรู้จัก เพราะภาษามันต่างกัน เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความเป็นจริง มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามสังคม ถ้าเรามองแบบนี้เราจะไม่มีวันเจอความจริงได้เลยครับ การมองตามความเป็นจริง แม้เราไม่ได้ฝึกอะไรมากมายนักเนี่ย เราอาศัยสังเกตที่สิ่งบอกเหตุก็ได้ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันบอกเหตุสังเกตได้ครับ การแต่งกาย หน้าตาบุคลิก ท่าที น้ำเสียงกิริยาวาจา มันสามารถจะทำให้เราจัดลำดับของคนคนนั้นได้ อย่างน้อยก็อย่างคร่าวๆว่าคนนั้นดีหรือเลว ควรจะ คบหาหรือไม่ มีหลายคนถูกโกหกอีก บอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครนะ ต้องให้ผู้พิพากษาตัดสิน จึงจะบอกว่าเขาผิดจริง ท่านอย่าไปเชื่อมันครับ ใครเชื่อคำโกหกเนี่ย ผมว่ามันโง่จริงๆ ตัวเองท่านเองไม่มีปัญญามองคนเหรอครับว่าใครดีใครเลว ขนาดคนดีคนเลวต้องให้คนอื่นมาบอกเหรอ บ้าหรือเปล่า ท่านต้องคิดเองได้ เพราะท่านเจอกับมัน ผู้พิพากษาบ้าบอมันจะอยู่ที่นี่ได้ไง มันก็อยู่ที่ศาล มันไม่ยืนอยู่ข้างเราตลอดเวลา มันจะกระซิบบอกเฮ้ยไอ้หนูไอ้นี่ไม่ดี เฮ้ยไอ้หนูไอ้นี่ดี บ้า ไม่มี มีแต่ตัวเราเองเท่านั้น ฉะนั้นเราจะต้องหัดสังเกต เราต้องแยกแยะบุคคล เหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าคนที่เราติดต่อด้วยดีหรือชั่ว เพื่อจะสะท้อนถึงกิริยา ปฏิกิริยาตอบสนองเขา ท่าทีที่เราควรจะมีต่อเขา ถ้าเรามองแล้วว่าเขาเป็นคนดี เราสามารถให้ความไว้วางใจได้ระดับหนึ่ง ไม่มากนักก็จริง แต่ก็เหนือกว่าคนทั่วๆไป แต่ถ้าเรามองว่าเป็นคนไม่ดี มันจะเป็นคนดีหรือไม่ดีช่างหัวมัน แต่เรามองว่ามันเป็นคนไม่ดี เราต้องสร้างกำแพงป้องกัน ไม่ให้มันทำร้ายเราได้ เราต้องระวังตัวไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติ หรือเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเรา เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราในระดับต้นแล้ว อย่าไปหลงเชื่อใครที่มันโกหกท่าน ให้มองใครในแง่ดี อย่าไปหลงเชื่อใครที่มันโกหกว่าเราไม่มีสิทธิ์จะตัดสินใคร ต้องให้ผู้พิพากษาตัดสิน ถ้าท่านเชื่อมันท่านบรรลัยทุกที ก็คนที่หลงเป็นเหยื่อไอคอนเนี่ยว่ามีเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย ไม่ใช่เพราะเขามองคนในแง่ดีเหรอครับ ผมทราบดีเพราะผมอยู่ในนั้นน่ะไอ้บอสสวยน่ะมันเป็นคนมาบรรยายให้ผมฟังเอง ในห้องที่มี20คนเนี่ยแหละ บอสสวยตัวอ้วนๆน่ะก็ขาวนั่นแหละ มาบอกพูดจาขโมงโฉงเฉงเลยเมื่อก่อนก็อยากจนขายแซนด์วิชอะไรของมันก็ไม่รู้ ไอ้เรื่องดราม่าบีบน้ำตาเนี่ยผมไม่สนใจมันหรอกครับมันพูดแล้วผมก็นั่งเขียนคอมพิวเตอร์ผมไปเล่นเรื่อยเปื่อย ผมต้องการเอาแต่เนื้อผมไม่สนใจน้ำที่มันมาใส่ แต่ว่าการจูงใจแบบนี้จะทำให้คนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์คนที่ไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องเนี่ยก็หลงเชื่อมันไปและโดยเฉพาะยิ่งไอ้พวกที่ถูกหลอกและเชื่อว่าให้มองคนในแง่ดีเนี่ยก็เสร็จมันหมดแล้วครับ 250,000 25,000 อะไรของมันเนี่ยจ่ายกันไปอ่ะไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วจะมาบ่นบางคนฆ่าตัวตายบางคนบอกไปขายบ้านขายช่อง ทำไมก็ต้องทำอย่างนั้นน่ะเพราะเขารับวิบากชั่วไปไง ถูกหลอกนี่คือวิบากชั่วใช่ไหมความชั่วคืออะไรคือโมหะมูลจิตความโง่ ความโง่นี่แหละครับ คือความชั่วตัวพ่อเลย ถ้าไม่โง่ก็ไม่โลภถ้าไม่โลภ ถ้าไม่โง่ก็ไม่โกรธท่านดูไอ้ทักกี้ไอ้สารเลวกังฉินแห่งชาติเนี่ย มันโง่ไงครับมันถึงไปฉ้อราษฎร์บังหลวงอ่ะมันไม่รู้ไงว่ามันสร้างกรรมชั่ววิบากชั่วจะตามตัวมัน มันสร้างกรรมชั่วให้กับลูกเมียมันลูกเมียมันก็ชั่วตามแล้วก็ได้รับวิบากชั่วตามไปด้วยขนาดตระกูลมันเนี่ยโดนคดีหนีหัวซุกหัวซุนมันหมาถูกน้ำร้อนไปกี่ตัวกี่ตัวอีน้องสาวอีหลานสาวอะไรของมันก็หนีไปอยู่เมืองนอกไม่กล้ากลับมาเนี่ยโคตรเง่าสักหลาดของมันก็ตุ้มตุ้มต้อมต้อมอยู่ทุกวันทุกเวลาเมื่อไหร่เขาจะลากคอพวกมันเข้าทุกข์ มันมีความสุขที่ไหนครับไม่มีแล้วทำไมมันทำเพราะมันโง่ไง ความโง่นี่แหละครับคือพ่อของทุกสิ่งเลย ถ้าเราไม่โง่เราเท่าทันเนี่ย เราก็ไม่ขายบ้านขายช่องมาลงทุนให้มันใช่ไหมครับแล้วจะมาร้องห่มร้องไห้เนี่ยคือวิบากชั่วที่เขาได้รับไปไม่มีใครช่วยได้หรอกครับ การทำผิดเพราะความไม่รู้เนี่ยรับผลชั่วหนักกว่าทำผิดเพราะว่ารู้ว่าผิด ถ้าใครยังไม่เข้าใจวลีนี้นะ เขาน่าจะขยายความต่อไป วันนี้อยากจะชี้ให้เห็นว่า อย่าไปเชื่อใครที่มันหลอกให้ท่านมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีเป็น มิจฉาทิฏฐิเป็นความคิดผิดเห็นผิดประเภทที่เรียกว่า ฉันทาคติเป็นอคติประเภทหนึ่งในอคติ4ประเภท ประกอบด้วย1ฉันทาคติมองในแง่ดี 2โทสะคติ มองเพราะมีโทสะเกลียดมัน 3ภยคติ มองมันด้วยความหวาดกลัวเพราะเห็นว่ามันเป็นภัย และ4โมหคติ มองมันอย่างไม่รู้ว่ามันดีหรือชั่วเพราะว่าไม่มีความรู้อะไร อคติทั้ง4นี่นะครับมันเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด พระพุทธองค์ ไม่เคยสอนเลยให้ใครมองใครในแง่ดี ท่านสอนนักสอนหนาหัวใจของท่านก็คือ มองทุกสิ่งตามความเป็นจริง ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ